ไลฟ์อยู่ที่ที่เป็นที่ทำงานที่ผมดูแล้วน่าทึ่งมากเลยครับ เพราะว่าผมทำงานมาหลายสิบปีเนี่ยไม่เคยเห็นออฟฟิศที่ไหนที่ เหมือนกับสนามกีฬากึ่งกึ่งกับห้องสมุดยักษ์ แล้วก็เป็นโกดังเก็บของด้วยครับ มาเจอกับเจ้าของที่นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม็กซ์สวัสดีครับเล็กครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
ชื่อ Rabbit Digital Group ผมรู้จักกับคุณแม็กมานานตั้งแต่นี่ได้รางวัลเป็นแฟนพันธุ์แท้สตีฟ จ็อบส์กี่ปีแล้วครับ
5 ปีแล้วครับ
5 ปีแล้ว
5 ปีครับ
คนนี้เป็นคนที่รู้จักสตีฟ จ็อบส์ทุกขุมขนเลยนะครับ <laughs> ทุกเม็ดของสตีฟ จ็อบส์ถามเรื่องอะไรเนี่ยผมเคยถามเขาเนี่ยเขาจะรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง และนี่คือเล็กเป็นหุ้นส่วนคนสำคัญทั้งหมดมีกี่คนนะที่ก่อตั้งบริษัท
ตอน partner 4 คนครับปัจจุบันครับผม
สี่คน เริ่มต้นมากี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้7 ปีครึ่งกำลังจะครบ8 ปีเดือน6นี้ครับ
แล้วผมเห็นการเติบโตตั้งแต่แรก ๆ เพราะว่าผมเคยขอให้แม็กซ์เนี่ยสุนาถเนี่ยไปช่วยสอนนักศึกษาในห้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องสตีฟ จ็อบส์เนี่ยนะ
ครับผม
ไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นใหม่เกี่ยวกับการที่เราจะต้อง กล้าฝันกล้าทำในสิ่งที่เราต้องการและทุ่มเทกับมันยังไง แล้วแม็กซ์นี่ก็ทำจริงด้วย ไม่ใช่แค่พูดไม่ใช่แค่เล่า ลงมาออกจากงานประจำ
จริงๆก็ออกมาก่อนที่จะไปแข่งสตีฟจ็อบส์ละก่อน
ออกแล้วเหรอครับ
ออกมาก่อนแล้วครับ ตั้งบริษัทก่อนที่จะไปแข่งนะครับ แต่ว่าก็ทำมาอย่างต่อเนื่องจนตอนนี้ก็เนี่ยครับกำลังเข้าสู่ปีที่8
เข้าสู่ปีที่8น่าทึ่งมากครับ เพราะว่าผมคิดว่านี่เป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ของเราที่กล้าออกมาปักหลัก แล้วก็ทันกับความเคลื่อนไหวความเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเป็นดิจิทัล เริ่มต้นเป็น Digital Advertising Agency คือเป็น เอเจนซี่ของการทำโฆษณาในรูปแบบดิจิทัล แต่ก็ขยายตัวอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งกลายเป็นกรุ๊ปแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เป็นกรุ๊ปมี 4 ฝ่าย
ครับ
4 หน่วยของกรุ๊ปมีอะไรบ้างครับ
เป็น 4 บริษัทครับ ก็ตอนแรกเราเริ่มต้นที่ Rabbit Tail นะครับเป็นตอนนี้เป็น
ครับ
Digital Creative Agency นะครับ ตอนนี้ก็เป็น
ครับ
Full Service Agency แล้วนะครับ
อ่าฮะ
มี Code and Craft นะครับที่เป็น Digital Production นะครับทำผลิตแอปพลิเคชันทำเว็บไซต์นะครับ
อ่าฮะอืม
Moonshot นะครับที่เป็น Digital PR and Content นะครับทำ PR รูปแบบใหม่ๆ
อืม อืม อืม
นะครับ และ The Zero ที่จะเป็น Digital Publisher
อืม
นะครับที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับ
ทั้งหมดนี้ไม่มีกระดาษ ทั้งหมดนี้ไม่มีจอทีวี ทั้งหมดนี้อยู่ในดิจิทัลคือในรูปแบบโซเชียลมีเดียทั้งหมด นี่แหละครับคือ ถ้าเปรียบเทียบกับผมเนี่ยซึ่งเป็นยุคโบราณเริ่มตั้งแต่กระดาษพิมพ์ดีดแตักแตักนี่นะครับก้าวกระโดดมาถึงกระดาษไม่ต้อง จอทีวีก็ไม่ต้อง ทุกอย่างอยู่ที่มือถือคุณได้ และทุกอย่างเนี่ยจะใช้เทคโนโลยีของการสื่อสารได้ anywhere anytime และตอนนี้คือ anyhow ด้วย คือรูปแบบไหนก็ได้
ใช่
ซึ่งนี่คือปรากฏการณ์ที่ผมคิดว่าผมเนี่ยต้องมาเรียนรู้จากคนรุ่นใหม่ ๆ นี้ และถ้าตามไม่ทันหายไปปี2ปีเนี่ยผมก็จะล้าสมัยมากเลยนะครับ คุณเล็กมายุ่งกับเรื่องนี้ได้ไงครับ
อ๋อครับผมก็เริ่มมาด้วยกัน
ใช
เริ่ม่กันครับผมก็จะดูเป็นภาพรวมของธุรกิจมากกว่าทางพี่แม็กเนี่ยจะถนัดด้าน marketing ด้านอะไรผมจะดูทางกลุ่มก็คือ ทางกลุ่มเราเนี่ยมันจะไม่ได้มีแค่บริษัทบริษัทเดียวแล้วเพราะดิจิตอลมันเร็วมากแล้วมัน
ครับ ใช่
เราพยายามที่เป็นแพลตฟอร์มที่
อืม
เราต้องปรับตัวตามให้ทันแล้วก็สร้าง ecosystem ขึ้นมา
อืม อืมงั้นดูแลตั้งบริหารภาพรวม
ครับผม ครับ
แม็กซ์นี่เก่งทางไหน
ผมก็จะดูผลิตชิ้นงานลูกค้าทำงานในเนื้องานให้กับลูกค้าส่วนเล็กเนี่ยดู
เนื้องาน
business ในภาพรวมนะครับการ growth การ
ในภาพรวมว่า ทิศทางไปทางไหน แนวโน้มที่ไหนเขาไปยังไงแล้วเราต้องไม่ช้ากว่าเขาแล้วก็ไม่เร็วเกินไป
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วอะไรที่มันเป็น future ที่อันไหนที่เราคิดว่ามันตลาดที่ใหม่แล้วก็จำเป็นสำคัญเพราะสุดท้ายอะครับมันจะมีคำหนึ่งคือคำว่า
อืม
digital marketing อะ
อ่ะ
กับ tech startup อะสุดท้ายมันจะ
อ่ะ
merge รวมกัน
ตกลงเราไม่เรียกตัวเองว่าเป็นสตาร์ทอัพ
เราไม่เรียกตัวเองว่าเป็นสตาร์ทอัพ
เราไม่ได้เป็นสตาร์ทอัพครับ
แม้กระทั่งตอนเริ่มใหม่ๆในสมองเราก็ไม่เรียกคิดว่าตัวเองเป็นสตาร์ทอัพ
ครับเราไม่ได้สตาร์ทอัพ
ก็ไม่ใช่สตาร์ทอัพนะครับ
7 ปีแล้วยังไม่มีคำนี้เลยฮะ
7 ปีแล้วก็ไม่มี
ไม่มีผมจำได้
ไม่มี
คำนี้ด้วย
ไม่มีสตาร์ทอัพมันเพิ่งมีใช่ฉะนั้นตอนที่เราตั้งคือเราเป็นธุรกิจที่เราเองอยากทำเพราะมันสนุกและมันและเราคิดว่ามันเป็นธุรกิจได้แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดไม่รอด
ใช่เพิ่งมามี 3 ปี 2-3 ปีนี้เอง
ก็มีความตั้งใจครับทำด้วยความตั้งใจ
เริ่มต้นกี่คนเริ่ม ตั้งใจเริ่มต้นกี่คน
ก็สองคนนะครับสองคนสองสองสองสามคนมาเรื่อยๆครับ
เริ่มต้นที่สองคน เริ่มต้นสองสามคนแล้ววันนี้มี100กว่า
ร้อย
120กว่า
120 กว่าคน
120 คนแล้วก็ย้ายมาที่นี่เนี่ยผมเข้ามานี่ ผมรู้สึกเลยว่า มันเป็นออฟฟิศมันเป็นที่ทำงานที่มันสบายมันกว้างขวางมัน Open Office ผมไม่รู้ว่าศัพท์ทางสถาปัตย์เขาเรียกอะไรนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเนี่ยเหมือนกับเขาเรียก Open Classroom
ครับผม
ห้องเรียนที่มันเปิดไม่ใช่มีสี่เหลี่ยมมีฝาแต่ว่าที่ไหนก็ได้นั่งอยู่ริมสนามก็ได้นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ก็ได้เราก็เรียกเป็น Open Classroom นี่เป็น Open Office Concept Office นี่มายังไงไปยังไง
อันนี้ต้องถามทางนี้เลยฮะ
คือจริงอย่างแรกเลยอย่างที่บอกคือบริษัทเราเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เราไม่มี product ขายนะเราไม่มีขายชาเขียวไม่มีขายอาหารแล้ว
ไม่มี
เรามีขายคือสิ่งที่อยู่ในหัวคนล้วนๆ
ขายสมองอย่างเดียวเลยนะ
เพราะฉะนั้น ใช่เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือคน
ใช่
แล้วการที่ทำให้คนดีแล้วเราเป็นบริษัทครีเอทีฟฮะคือ culture สำคัญการที่ให้คนมีการ
ใช่
interaction การมีการที่คิดงานการกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
วัฒนธรรมการทำงานสำคัญมากๆเพราะว่าคุณต้องขายความการสร้างสรรค์อย่างเดียวเลยถ้าคุณไม่สร้างสรรค์เมื่อไหร่คุณตายเมื่อนั้นใช่ไหม
ใช่สำคัญมากๆครับ ใช่ครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งคือออฟฟิศที่ดีการกระตุ้นให้คนแบบเกิด creativity ขึ้นเกิดให้คน interaction กันผมว่ามันเป็นสิ่งที่ปลดล็อกศักยภาพในตัวคน
ครับ
ก็เลยนี่คือหนึ่งในสาเหตุว่าทำไมเราถึงพยายามมาอยู่ด้วยกันร่วมกันตรงนี้
นี่ไปดู Apple หรือ Google มาป่ะ
<laughs> จริงตอนนั้นเห็น The Intern หนัง
หนังเรื่อง The Intern ครับ
The Intern
Intern นะเรื่อง
The
ใช่
Intern ใช่ไหม
Intern
ใช่ครับแล้วก็ชอบแล้วก็
แล้วก็ ใช่ไหม
มาได้เจอพอดี
แล้วที่นี้ทั้งหมดกี่ตารางเมตรครับ
ตรงนี้จริง1,500ตารางเมตรครับแต่ว่า
โอ้ใหญ่มากนะครับนี่ไม่นับว่าคือ working space ใช่ไหม1,500คือถ้ายกขึ้นชั้นขึ้นไปนี่นับไหม
อ๋อรวมหมดเลยครับ 1,500ซึ่ง 1,500จริงๆเนี่ยเราเป็นพื้นที่ส่วนกลางอย่างเดียวประมาณ 900
รวมหมดรวมหมด อืม อืมอืม
ปัก800-900คือแล้ว600-700เนี่ยเป็นพื้นที่ทำงานเรามีพื้นที่ส่วนกลางเยอะมากถ้าสังเกต
อืม ส่วนหนึ่งของ New York Times ที่นิวยอร์กเนี่ยคล้ายๆอย่างนี้แต่เขาแน่นอนเขาใหญ่กว่านี้เยอะแต่ว่าเขาจะมีชั้นล่างแล้วก็กองบกฝ่ายข่าวเนี่ยจะเป็นชั้นลอยขึ้นไป
อ่า
แล้วเวลาเขาประชุมพนักงานเขาก็จะยืนตรงนี้แล้วก็จะมี
อ่า
ลงมาเหมือนกับเป๊ะเลยอาจจะไม่ได้นัดหมายกันแต่ว่า <laughs> ผมก็ศึกษาว่ารูปแบบของห้องข่าวก็จัดยังไงเนี่ย
อ่
ครับผม
มันก็จะมีรูปแบบนี้นะพอเราพาเดินหน่อยได้ไหมครับว่า
า ได้ครับได้
มีโต๊ะปิงปองด้วยนะครับมีที่ทำงานที่ไหนมีโต๊ะปิงปองมีจักรยาน
จริงอันนี้เป็นโต๊ะปิงปองแล้วเนี่ยเป็น
วางอยู่
ramp สเก็ตบอร์ดถ้าเห็นนะฮะ
แล้วแต่บอล เนี่ยมีสเก็ตบอร์ดด้วยนะ
เล่นสเก็ตบอร์ดได้พวก ramp พวกเนี้ยครับคือเล่นได้จริงนะครับ
เล่นได้จริงเลยใช่ไหม
เล่นได้จริงครับเล่นได้จริง
เบียร์จะลองไหมลองเล่นสเก็ตบอร์ดไหมลองดูที่ว่ามันไม่ได้จริงตามที่เขาคุยหรือเปล่า
สเก็ตบอร์ดอยู่ไหนอยู่ข้างบน
นี่มีสนุกเกอร์ให้เล่นด้วยนะครับ
ปิงปองเลยครับปิงปองเลยนะ
ปิงปอง
ปิงปองได้เลยอ่ะ
แล้ว ก็อย่างไอตัวเนี่ยฮะมันเป็น ramp สเก็ตบอร์ดแต่ว่าถึงเวลาเรามีจัดสัมมนามี guest speaker หรือมี town hall บริษัทเนี่ยเราก็จะลาก stand พวกนั้นนะ
บอกมาเลยนี่
มานั่ง
<laughs> นี่คนนี้มา
นี่มี Moonshot Moonshot ครับ
นี่ขอแนะนำนี่ครับมาร่วมกับ
สวัสดีครับคุณสุชัย
Rabbit เขา
ครับ
ฝ่ายไหนครับ
มาเปิดบริษัทชื่อว่า Moonshot
Moonshot
เป็น Digital PR อยู่ภายใต้ Rabbit Digital Group ครับ
Digital PR ซึ่งก็แปลว่าเป็น
PR Digital PR and Content Agency ครับ ชื่อ Moonshot
ใช่แต่ว่าเป็น PR รูปแบบใหม่ที่เป็นดิจิทัลเป็นหลักฉะนั้น PR นี่คงไม่ถึงหมายถึงแจก press release แบบโบราณแล้วนะ
มีการทำ content marketing ครับ
ไปทำการ marketing
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไปแจกข่าวเหมือนสมัยก่อนนี่ ตลกมากก็คือว่าจะไม่เป็นข่าวตราบที่คุณยังไม่ได้ press release
ครับ
แล้วพอมันมีอินเทอร์เน็ตครั้งแรก
ครับ
ปรากฏว่าเขาก็เรียกแถลงข่าวก็ต้องมีนักข่าวไปใช่ไหมไปจดไปแจกใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็บอกนักข่าวว่าคุณไปทำไมอ่ะคุณให้เขาส่งมาทางอินเทอร์เน็ตสินะสมัยก่อนนู่นแฟกซ์
อ๋อส่งแฟกซ์มา
ใช่ครับใช่
ก่อน
ส่งแฟกซ์มา
ส่งแฟกซ์ก่อนยังไม่มีอินเทอร์เน็ตส่งแฟกซ์ก่อน แล้วผมก็บอกนักข่าวว่าเอ๊ะตอนนี้มีอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยทำไมยังมีเครื่องแฟกซ์
อืม
ทำไมเขาบอกโอ้ไม่ได้หรอกลูกค้าเขายังใช้แฟกซ์อยู่
อ๋อ
ทางเราเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตผมบอกคุณเชื่อผมสิเขามีแล้วล่ะเขามีอินเทอร์เน็ตแล้วแต่เขายังเคยชินกับการใช้แฟกซ์
มีใครมีแท็กซี่
วันดีคืนดีผมก็บอกว่าไม่เอาแล้วล่ะเครื่องแฟกซ์มันโบราณมาก เขาก็ไม่ยอมทุกคนไม่ยอมนักข่าวไม่ยอมบอกว่าบริษัทสามี press release ต้องส่งมาทางแฟกซ์
ครับ
ผมบอกว่าไม่ต้องแฟกซ์คุณบอกลูกค้าเลยว่าให้ส่งอินเทอร์เน็ตมาอย่างเดียวเลยนะ
ครับ
อีเมลอ่ะส่งมาทางอีเมลอ่ะ
อีเมล
คุณก็บอกว่านักข่าวผมบอกคุณสุวิชัยต้องรับผิดชอบนะถ้าตกข่าว ผมบอกผมรับผิดชอบผมบอกผมรับผิดชอบนะแล้วคุณต้องแจ้งทางฝ่ายที่แจกข่าวเลยนะเขาต้องการลงข่าวใช่ไหมล่ะเขาต้องตามใจเรา
อืม
นะเขาต้องตามใจเราวิธีที่เรารับครับคืออินเทอร์เน็ตแล้วเราไม่มีคุณบอกเขาแล้วว่าเราเครื่องแฟกซ์ไม่มีแล้ว
ครับ
ไม่ยอมนะครับ ต่อต้านตลอดไม่ได้บอกไม่ได้เราเปลี่ยนแปลงขนาดนั้นไม่ได้ต่างๆผมทำยังไงเสาร์อาทิตย์หนึ่งผมก็ไปแอบกระซิบเลขาบอก
เอาเครื่องแฟกซ์ออก
เอาเครื่องแฟกซ์ออกหมดเลย วันจันทร์มานะดูที่มีใครบ่นกี่คน
ฮะ
อืม
อ่า
ถ้าคนบ่นมาคุยกับผมผมจะอธิบายก็ฟัง
ครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
ความเคยชินเท่านั้นแหละไม่มีเกิดขึ้นแล้วคนเจ้าของบริษัทที่ต้องการออกข่าวเขาก็ส่งมาทางอินเทอร์เน็ตเพราะเขาต้องการออกข่าว
ใช่ครับ
ก็คืออีเมลมา
ครับ
เท่านั้นเองฉะนั้นบางทีเนี่ยมันต้องใช้วิธีการที่
หักดิบ
หักดิบลักษณะอย่างนี้ผมก็แต่พวกคุณดีหน่อยเพราะคุณเกิดมาเนี่ยมันไม่มีต้องหักดิบเท่าไหร่
อ่า ครับ
แต่อีกหน่อยจะต้องมีนะครับแต่ PR Digital PR แตกต่างกับ PR conventional หรือ PR ปกติยังไงครับ
ตรงที่ว่ามันเป็นเรื่องของ หัวใจมันยังคงอยู่ที่ connection และความสัมพันธ์อยู่นะครับแต่ว่าเรามี
ใช่
mindset ในด้านดิจิทัลแล้วนั่นเอง
ใช่ครับ
ซึ่งมัน จากรูปแบบเดิมที่เราพูดคุยกันผ่าน press release
ใช่
คราวนี้เป็นไปได้ไหมว่าเราร่วมกันทำคอนเทนต์กับนักข่าว
ใช่
การแถลงข่าวยังคงมีอยู่แต่เปลี่ยนรูปแบบเป็นไลฟ์ณเดี๋ยวนั้นเลยไหม
ยังคงมี
ใช่ไหมครับเปลี่ยนเป็นรูปแบบของการทำ
ฮะได้ไหมครับ
digital press conference มีการไลฟ์มีการ
มีไหมเริ่มมียังจะมีใช้ Facebook Live สำหรับแถลงข่าวมีไหม
ทำแล้วครับ มีแล้วครับมีแล้วครับเริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วนะครับนักข่าวไม่ต้องมาที่ทำที่ออฟที่ทำที่นั้นแล้วนะ
เลือกที่จะมาได้ครับ หรือว่าเลือกที่ไม่
มาก็ได้ไม่มาก็ได้
ไม่มาก็ได้ครับ
ก็ได้ก็ได้ครับ แต่ว่าถ้า
ซึ่งบริษัทไหนเป็นบริษัทแรกที่กล้าทำผมอยากรู้
ไม่กล้าเคลมไม่กล้าเคลมนะแต่ว่าตอนนี้Moonshot ทำอยู่ครับ
มูนช็อตทำอยู่
แล้วทำอยู่ถี่เลยด้วยครับ
ใช่ใช่มันก็ต้องอาศัยบริษัทอย่างมูนช็อตที่ไปนาวโนมทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายบริษัทและฝ่ายข่าว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ว่า รับรองว่าได้เพราะจริงๆเนี่ยในทางปฏิบัติเนี่ยมันไม่มีใครแถลงข่าวแล้วสมมติว่าผมต้องการจะเขียนอะไรผมก็เขียนเข้าไปใน Facebook
ครับ
อืมหรือทวิตออกมา
แล้วก็บอกว่าคุณไปเปิด Facebook ผมทุกคนก็เอาข้อความจากตรงนั้นแล้วเขียนเป็นข่าว เพียงแต่ว่าการทำงานของนักข่าวยังไม่เปลี่ยนเพราะว่ายังต้องไปตื่นเช้าต้องไปที่ไหนสักแห่ง
อืม
ครับ
ยังรู้สึกว่าทำงานใช่ไหมแต่ถ้าอยู่กับโต๊ะนี่ยังไม่ทำยังรู้สึกว่ายังไม่ได้ทำงานแต่ว่านี่ก็ยุคเก่าหมายความยุคกลางๆอ่ะนะ
เออเออเออ
ครับ
แต่ยุคใหม่ของนักข่าวรุ่นใหม่คงไม่คิดอย่างนั้น
ต้องบอกว่าจริงๆเราขอเรียนไงฮะ การมาที่อีเวนต์เนี่ยได้รสชาติหนึ่ง
ใช่
อืม
ได้รสชาติหนึ่งเพราะว่าอาจจะถามเรื่องสี เรื่องอะไรบางอย่างได้
ใช่
เพราะว่าเจอกันตัวตัวใช่ไหมฮะสมมุติว่าเจอผู้บริหารดึงไปหลังไมค์คุยได้
exclusive ใช่ ใช่ใช่ ใช่
แต่ถ้าหากว่าเรามารูปแบบไลฟ์มันอาจจะไม่ได้
ใช่
มันอาจจะได้แค่เนื้อข่าว แต่ไม่ได้สิ่งที่ลึกไปกว่านั้น
ใช่ ใช่ใช่แต่ว่าถ้านักข่าวที่เก่งก็จะหาวิธี
ครับ
exclusive โดยการใช้โซเชียลมีเดียนี่แหละ
ถูกต้องครับ จริงครับอาจารย์จริงครับ
ใช่ไหม
จริงครับ
ก็นัดหมาย CEO โดยผ่าน Line
อืม
อืม
สมัยก่อนนี่ยากมากต้องผ่านเลขากว่าจะนัดได้นี่โอ้โห2
ครับ
อาทิตย์
ครับ
และนัดได้เจอเนี่ย15 ทีหรือได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้
ไลน์หาเลย
CEO มี Line
ครับ
แล้วก็ Line ถาม CEO ก็ตอบมา CEO ก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรเพราะ CEO ก็สบายที่จะตอบโดยตรงกับนักข่าวแล้วรู้ว่าใครเป็นใครอะไรยังไงบ้างอันนี้ก็จะเป็นสิ่งท้าทายว่าแม้กระทั่ง
ครับ ครับ ใช่ครับ
PR Digital PR เนี่ยจะเอาตัวรอดยังไง ถ้าเขาติดต่อเองโดยตรงได้
อืม
ใช่เปล่า
ถูกครับถูกครับ
ใช่เปล่า
มันมีหลายกระบวนท่าครับอาจารย์มีทั้งเรื่อง
ใช่
คือต้องบอกว่าวิธีการทำงานของ PR มีหลากหลายรูปแบบฮะมีแม้กระทั่งเรื่องของ
อืม
social crisis management ด้วย
ใช่
ซึ่งยังคงต้องใช้กันนี้อยู่ใช่ครับใช่ใช่
อันนั้นสำคัญอันนั้น ครับผมชอบบทบาทของ PR Digital PR ก็คือตรง crisis management เมื่อมีข่าวร้ายเนี่ยจะ
ใช่
handle ยังไง
ใช่ครับ ยังคงต้อง work กับนักข่าวอยู่ครับ
ต้อง work
ต้อง work กับนักข่าวครับ
กับนักข่าวอยู่แน่นอน
แต่ว่าอาจจะขยาย stakeholder ไปที่บล็อกเกอร์อินฟลูเอนเซอร์และแฟนของแบรนด์นั้นด้วยครับ
ครับแล้วเห็นไหมครับว่าที่ทำงานที่นี่มีโต๊ะอยู่กลางสนามเลยอ่ะแล้วเขา
อันนี้ประชุมนะครับนี่ประชุมนี่ประชุมครับประชุมกันอย่างนี้ครับ
นั่นนี่ก็ประชุมกันนะไปดูก็ประชุมกันอยู่
อย่าส่องจอก็บอกความลับบริษัทเท่านั้น
เดี๋ยวไปก่อนเลย
แต่นี่คือเวลาประชุมเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ห้องประชุมก็ได้ครับ
ใช่เนี่ย
เราก็สามารถมารวมกลุ่มกันหลวมๆนั่งคุยกันอย่างนี้ได้
ก็เหมือนอยู่ coffee shop นะ เหมือน coffee shop แล้วก็กินกาแฟได้ด้วยนะครับมีกาแฟให้ทานฟรี
ใช่ครับ มีครัวมีอะไรให้ครับ
จะได้ไม่ต้องไปสตาร์บัคประชุม อย่างที่นัดหมายกันข้างนอกเหมือนกับคนนั้นหมายนะนี่คือบรรยากาศการทำงานจริงๆนี่คือการประชุมงาน และแน่นอนก็มีห้องประชุมใหญ่แล้วก็ ยังมีหนังสืออยู่นะมีหนังสืออยู่ ที่
อันนี้เป็น resource ครับก็เอาไว้
ใช่
อ้างอิง reference ต่างๆใช่ครับ
เป็น reference ต่างๆนะ คนที่นี่อายุเฉลี่ยนี่สักเท่าไหร่
ประมาณ 26
คุณ นี่สินะรุ่นนี้นะอายุมันก็เฉลี่ยนี่จะอยู่
26
เฉลี่ยกันได้ครับอาจารย์
ระหว่าง แต่พวกคุณก็จะเริ่มเกินแล้วนะ
จริงๆจริงๆพี่ปอนี่เป็นคนดึงมีนขึ้นดึงค่าเฉลี่ยขึ้น
ครับ ดึงมีนขึ้นถูกต้องครับถูกต้องครับอย่าพูดไปสิ
เดี๋ยวไม่ใช่ มันต้องเพราะว่ายุคนี้มันก็ต้อง30ขึ้น นี่ก็
ใช่ครับ
40ต้นๆอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับผมแต่ผมเป็นกระต่ายเหมือนกันนะครับ
แม่กระต่ายเหมือนกัน
ปีกระต่ายเหมือนกันครับคนละ
กระต่ายเหมือนกันครับปีกระต่าย
อ๋อ
รอบ
แต่อี
พี่น่า
คนละรอบกัน
กรอบหนึ่ง
กระต่ายรุ่นพี่นะ
ใช่ครับใช่ครับ
กระต่ายรุ่นพี่ นี่ครับผมมาด้วยความดีใจมากที่ได้เห็นคนรุ่นหลังเนี่ยได้ทุ่มเทลงมาในทางด้านดิจิทัลคือสำหรับผมเนี่ยข้อมูลข่าวสารคือหัวใจของสังคมไม่ว่าจะมาในรูปแบบการสื่อสารผ่านแพลตฟอร์มอะไรก็ตามแต่แต่ว่าพอมันพัฒนามาถึงจุดที่มันเร็วได้มันกว้างขวางได้และมันสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้เนี่ยผมคิดว่านี่คือหัวใจของความเปลี่ยนแปลงแล้วรุ่นนี้จะอยู่ท่ามกลางความตื่นเต้นตลอดเวลานะครับสมัยผมเนี่ย5 ปีครั้งเรามาดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไหมแนวโน้มตลาด
โอ้โหทุกเดือนเลยครับเดี๋ยวนี้
แนวโน้ม
ตอนนี้เปลี่ยนทุกเดือน
นะแต่ก่อนนี้ประชุมประจำปีนะก็ยังบอกเราวางแผน3 ปี 5 year plan 3 year plan 5 year plan นะเดี๋ยวนี้รุ่นนี้ไม่มีแล้วครับไอ้คำว่า ปี3 ปี5 ปีนี่คุณไม่มี
One year ก็เก่งแล้ว
<laughs> ไว้แล้วเก่ง
ครับ
โลกมันเร็วขึ้น
เร็ว
โลก
เรื่อย
ขึ้นจริงๆครับเร็ว
มันเร็วจริงๆครับ
ใช่
ๆแล้วมันเร็วขึ้นไปกว่า
ขึ้นมาก
แล้วพวกคุณปรับตัวยังไงอ่ะให้ทันกับความเปลี่ยนแปลง
นี้
เราก็ต้องคือผมว่าเรื่องของอย่างเรื่องการวางแผนหรืออะไรเงี้ยฮะถามว่าต้องวางไหมเราก็ต้องวางนะครับแต่เราต้องพร้อมที่จะ
ครับ ใช่ ครับ
adapt และปรับตัวตลอดเวลาอย่างเช่นทุกบางทีทุก quarter เนี่ยเราต้องเริ่มมาดูแล้วว่า เฮ้ยมันเป็นไปอย่างที่เราคิดไว้ไหมหรือมันมีอะไรใหม่ที่มา
อืมอืม
disrupt อะไรบางอย่างที่เราทำอยู่หรือเปล่า
ใช่
ผมว่ามี 2 part ที่สำคัญ
อะไรเงี้ยครับ
part แรกคือเราต้องตามข่าวสารให้ทันนั้นหนึ่งแต่2ในการทำองค์กรนะฮะผมชอบหนังสือเล่มหนึ่ง
ครับ
How Google Works ของ Eric Schmidt มากเขาบอกว่า
อ่าฮะ ใช่ใช่
ตัว pillar สำคัญตัวแพลตฟอร์มตัวพื้นฐานเนี่ยเพราะสิ่งที่เราพยายามสิ่งที่เรา
อืม
Rabbit Digital Group พยายามทำคือเราสร้างแพลตฟอร์มพื้นฐานที่
ครับ
มันสำคัญ
อืม
สุดท้ายเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปยังไงจะมาปลักได้
อืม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 ใช่ใช่ก็ยังไงครับ
ใช่ครับ
คุณจักรพงศ์นี่ผ่านหลาย สำนักมาแล้ว ใช่ไหม
หลายสำนักจริงๆครับอาจารย์
หลายสำนักเริ่มที่
ผมเริ่มต้นจากการเป็นนักข่าวก่อน
ใช่นักข่าวผู้จัดการครับ
ผู้จัดการ นะตอนนั้นเป็นนักข่าวบันเทิง
นักข่าวบันเทิงนี่มันจะสายบันเทิง
นักข่าวบันเทิงนะครับหน้าตาแบบนี้
นั่นนะฮะ
แล้ว turn มาเป็นนักการตลาดครับ
นักการตลาดใช่
เป็นนักการตลาดอยู่ Teleinfomedia ครับ
ใช่
สมุดหน้าเหลืองทำ local search ยุคนั้น
อ๋อใช่จำได้จำได้สมุดหน้าเหลือง Local Search
ครับ ใช่ ครับแล้วก็ย้ายไปอยู่ Yahoo
Yahoo อ่า
ฮะ ที่ตอนนั้นเรียนอาจารย์ทางออนไลน์
ใช่ใช่ตอนนั้นผมเปิดสอนทาง
ใช่ครับ แล้วก็
YouTube ออนไลน์สอนเป็นพิธีกรสอนวิธีการนำเสนอนะ Presentation นี่ก็เป็นหนึ่งในนักเรียนก็ไม่รู้ว่าไม่ได้ใช้วิชาความรู้นี้เลยไปทำอย่างอื่นต่อ
สมัครเรียน ได้ใช้ครับได้ใช้ครับมันวิธีคิดมันได้ใช้ครับ
ได้ใช้นะได้ใช้ ใช่ใช่
เรื่อง shoulder shot เรื่องอะไรมันได้นะครับมันคิดนะครับ
ได้ใช้นะได้ใช้นะ ครับโอเคจากนั้นก็มาอยู่
ซัมซุงก็ทำ
ซัมซุง
digital marketing อยู่ที่ซัมซุงอาจารย์ประมาณ 3 ปีกว่าๆแล้วก็ย้ายไปอยู่สนุกดูเว็บสนุกทั้งหมด
อืมอืมอืม สนุกใช่ครับ
แล้วก็ลอนจู ครับ
อืมลองจุ
จนกระทั่งมาร่วมกันเนี่ยฮะ
ทำไมตัดสินใจมาว่าเราต้องทำเองละใช่ไหม
ทุกคนทางนี้ ใช่ครับ
อืม
ก็คือ
อะไรเป็นตัวจุดประกายว่าเฮ้ยเราเป็นลูกจ้างอย่างเดียวไม่ไหวว่ะเราต้องทำเองมีเพื่อนที่จะ ไปด้วยกันได้
ที่จริงฝันมานานนะฮะคิดมานานแต่ว่าทำคนเดียวไม่ไหว
อืมอืม ใช่
พอทำคนเดียวไม่ไหวพอหันไปเอ๊ะเจอแม็กเอ๊ะเจอเล็กเอ๊ะเจอบีเจอปอมเอ๊ะแบบเราเขาบอกว่าพี่มานั่งคุยกันก่อนไหม
อืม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  อืมอืมอืม
พอคุยกันไปคุยมาคุยกันอยู่กี่เดือนนะ โอ้นานนะนาน
น่าจะประมาณ 2-3 เดือนนะ
3-4 เดือน
3-4 เดือนเนี่ย
3-4 เดือน
ครับ
ไม่ค่อยไว้ใจเขาเท่าไหร่ใช่ไหม
อ๋อหมายถึงว่าคุยคือเราเตรียมการครับเรา
เดียวกันเดียวกัน
ลงวางแผนกันลงรายละเอียด
ใช่
คือสิ่งที่เราจะทำไอ้
กัน
Moonshot เนี่ยคือสิ่งที่ใหม่มากนะในประเทศไทยยังไม่มีโมเดลเพราะฉะนั้นเราต้องมานั่ง
ครับ
มันใหม่ตรงไหน
คุยกัน
มันใหม่ตรงไหน
มันมี
มันใหม่ตรงที่ว่าคือถ้ามองย้อนกลับไปประมาณ 6-7 ปีก่อนนะฮะ digital agency ต่างๆเนี่ยเริ่มเข้ามา disrupt วิธีการทำงานของเอเจนซี่ต่างๆ
ใช่
แต่ว่าพอเรามองย้อนกลับไปมีรูปแบบของเอเจนซี่อย่างหนึ่งที่เขา ทำงานอยู่แต่เขายังไม่ได้นำดิจิทัลมาใช้อย่างเต็มที่นะ
อืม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 
นั่นคือ PR agency
อืม
เราก็เลยมองว่าถ้าหากว่าเราสามารถใช้ความรู้ดิจิทัลที่เรามีเนี่ยมา equip ตรงนี้
ใช่
ไม่ว่าจะเป็น Content Marketing Social Media Marketing Search Engine Marketing
ใช่ ใช่ใช่
ผสมผสานเข้าไปกับหัวจิตหัวใจของคนที่ทำ
อืม
PR ซึ่งมี Connection อยู่แล้วเนี่ย
อืม อืมอืม
มันจะไปได้ไกลแน่ๆเรามั่นใจอย่างนั้น
อืม
เราก็เลย
อืม
เริ่มต้นมันขึ้น
แล้วโดยเฉพาะว่าโซเชียลมีเดียมันเอื้อต่อการทำ
ครับ
PR ในทุกรูปแบบ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่คงคิดลำบาก
ใช่ครับ
เพราะว่ามันก็มีแค่พิมพ์ทีวีสองอย่าง
ใช่ครับ
ถึงแม้จะมีเว็บไซต์ก็ตาม มันก็แค่อยู่ในเว็บไซต์ แต่ตอนนี้มันมีโซเชียลมีเดียมันมี Facebook มันมี
ครับ
engagement ที่ทำให้
ใช่ครับ
PR รู้ผลทันที รู้ reaction ทันที
ใช่ครับอาจารย์
สมัยก่อนทำไม่ได้ สมัยก่อนอาจจะผ่านไปสักเดือนหนึ่งถึงจะรู้
ครับ
ว่าเออที่เราออกไปเนี่ยข่าวนี่เป็นบวกหรือลบคนชอบหรือไม่ชอบใช่ไหมครับอืม
ครับแต่ทั้งหมดนี้ก็คืออยู่ภายใต้ การที่ว่าเราต้องการที่จะขับเคลื่อน
อืม
communication ในเอเชียไปข้างหน้าภายใต้ Rabbit Digital Group ซึ่งเป็นทั้งเล็กทั้งแม็กทั้งบีทั้งปอมทุกคนพยายาม
ใช่ อืม ใช่
ขับดันอยู่ครับ
แม่พูดถึงเอเชียเนี่ย เอเชียเลยนะ ความฝันเราคือว่าเราต้องเป็นหนึ่งในเอเชียใช่ไหม
ไม่ได้บอกว่าเราเป็นที่หนึ่งในเอเชียนะฮะแต่เราต้องเป็นส่วนที่ช่วยผลักดันให้การสื่อสารดิจิทัลทั้งหมดเนี่ยของเอเชียเนี่ยมีการพัฒนาและ
ไม่ใช่
move ไปข้างหน้าได้
อืมอืมใ
นะครับ
อุต
ช่
เสริม
สาหกรรมนี้มันใหม่มากครับที่บอกตั้งมา7
ใช่
ปีเพราะนั้นมันไปอีกหลายสิบปีอ่ะเพราะนั้นวันเนี้ยมันคือวันที่มันตั้งไข่จริงแล้วทิศทาง direction ของนักอุตสาหกรรมไปทางไหนเราอยากจะเป็นหนึ่งใน ผู้เล่นรายหนึ่งที่ไป influence ไปในทิศทางที่มันควรที่จะเป็นที่มันในทางที่จะดีต่อสังคม
แล้วในเอเชียมีประเทศไหนที่เรา ถือเป็นรูปแบบที่เราต้องแข่งเพื่อเอาชนะ เช่นสิงคโปร์ มาเลเซียหรือเกาหลีญี่ปุ่นแน่นอนเขาไปไกลกว่าเราเยอะแล้วใช่ไหม
ครับผมว่ารูปแบบจริงๆอ่ะ วันเนี้ยเราอย่าไปนับที่ประเทศ
อืม
เพราะว่าอย่างที่คุณสุชัยทราบคือ มัน territory พวกนี้มันเบลอ
บางมากนะ
ถูกต้อง
ลงไป
เบลอ
ถูกต้องถูกต้อง
หมดแล้วผมว่าสิ่งที่เราทำกันเนี่ย
มันไม่มี boundary ละมันไม่มีเส้นแบ่งพรมแดนละ
ใช่ ใช่ครับใช่มันแต่ว่ามันอาจจะมีเอกลักษณ์เช่นงานโฆษณาแบบญี่ปุ่นเราจะเห็นเลยว่างานญี่ปุ่นนี่คือสาเหตุว่าหนึ่งจุดสาเหตุว่าทำไมเราถึง
อืม เราถึง
ล่าสุดเราถึงมีร่วมทุนกับ
ใช่
TYO Group เป็นบริษัทหนึ่งในบริษัทโฆษณาใหญ่ของญี่ปุ่นเข้ามาแล้วก็เอาหลายอย่างมาทำด้วยกัน
ใช่ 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 อืมอืมใช่ฉะนั้นเราเป้าหมายเราคือว่า เป็นสากลความเป็นสากล
ครับ
ซึ่งอาจจะไม่ใช่แค่เอเชียละถ้าสมมติว่าทางตะวันตกมีแนวโน้มอย่างนี้เราก็พร้อมที่จะปรับตัวได้ด้วย
ครับ
อืม
โลกมันเล็กลงเรื่อยๆครับ
อืม
จริงๆนอกจากที่เล็กเสริมเลยกันนะฮะคือเราไม่จำเป็นถึงแม้กระทั่งสุดโต่งเลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องขยายสาขาไปอยู่ในประเทศต่างๆ
อืม
อืม
ให้มากละ
ครับ
เพราะว่างานเราถึงแม้จะอยู่ที่เมืองไทย
มันไปทั่วโลกแล้ว
มันคนมันเห็นทั่วโลกได้นะครับเราจะ
ใช่
influence เราจะ advance เราจะสร้าง impact ให้กับสังคมได้เราไม่จำเป็นต้องไปตั้งออฟฟิศตั้งสาขาที่นั่นก็ได้
อืม อืม ใช่ครับ
นะครับ
ผมทำ Facebook Live นี่ผมเห็นเลยคนที่เข้ามานี่นะมันมาจากทั่วโลก ทุกจังหวัดในประเทศและมาจากทั่วโลกจริง โตเกียวเดี๋ยวนิวยอร์กซิตี้เข้ามาอาร์เคนซอเข้ามานิวซีแลนด์เข้ามา
อืม
ออสเตรเลียเข้ามา ฉะนั้นมันเป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่มันเล็กแล้วก็แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมัน tight หมายความว่าพอ คบหากันและก็ตั้งเป็นชุมชนเข้ามาแล้วเนี่ยเขาถือว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนี้แหละโดยที่เราไม่เคยรู้จักกันไม่เคยเจอหน้ากัน แต่สิ่งที่มันเชื่อมต่อก็คือ ตัวข้อมูลข่าวสารและความสนใจร่วมกันความสนใจร่วมกันที่มันมีขึ้นมาฉะนั้นผมก็เชื่อว่าในแง่ของ digital service เนี่ยที่บอกว่าครบทุกด้านเนี่ย มันตลาดของคุณคือโลกจริงๆเป็นทั้งโลกจริงๆฉะนั้นมันก็ดีตรงที่ว่าโอ้โหตลาดมันกว้างใหญ่ไพศาลแต่ในอีกแง่หนึ่งก็คือว่ามันเหนื่อยมากที่ต้องติดตามติดตามทั้งโลกด้วยแต่ไงก็ตามขอแสดงความยินดีวันนี้ที่ได้เปิดประตูให้พวกเรามาเยี่ยมมา
ก็ มันแข่งกันทั้งโลกครับแข่งกันทั้งโลก
ขอบคุณ
แลกเปลี่ยนมาสนทนา
จริงขอบคุณนะครับทางคุณสุทธิชัยและก็
ครับ
แล้วก็ทีมงานที่มาด้วยกัน
ทีม ด้วยที่มา
ครับ ครับ
วันนี้
ทุกคนสนใจอยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับวงการนี้แล้วก็ทั้งสื่อเองทั้งทางด้าน โฆษณาประชาสัมพันธ์ และก็กำลังจะเกิด เว็บไซต์ Mango Zero ซึ่งจะเป็นคอนเทนต์อีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
ที่จะนำเสนอก็ขอแสดงความยินดีกับทุกอย่างที่ทำครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ที่ร่วมกันครับ นี่ครับผมไปไหนผมก็ รายงานให้ท่านทราบครับว่า ผมเจอกับใครที่น่าสนใจแล้วก็แน่นอนครับทีมนี้เป็นทีมที่น่าสนใจที่สุดทีมหนึ่งในวงการโฆษณาและวงการ digital information digital communication ทีเดียวครับ เจอกันคืนนี้3 ทุ่มนะครับใครสนใจอยากจะไปเที่ยวดาวเคราะห์7ดาวที่นาซาเพิ่งไปเจอนี่ต้องติดตามผมพาผู้เชี่ยวชาญด้านดาราศาสตร์มาบอกแล้วเลยครับว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ อย่าไปไหนนะครับหายใจเอาไว้เราอาจจะไปเที่ยว โลกอีกโลกหนึ่ง7โลกพร้อมๆกันก็ได้ครับเจอกันนะครับ3 ทุ่มครับ